โอ้ตอนนี้ก็ยังอยู่กัน4คน เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะต่อไปเป็นฮิปโปนะคะฮิปโปโปเตมัส สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยและเราก็จะมาเล่น map ที่คุ้นเคยกันดีนะคะแต่ว่ามาในรูปแบบของ Picture Block นั่นเองนะคะก็อารมณ์ประมาณว่าเปลี่ยนจากการเหยียบสีเป็นการเหยียบรูปภาพนั่นเองนะปกติมันจะชื่อว่า map Color Block ใช่ไหมที่พี่นิวเล่นบ่อยๆนะคะแต่ว่าในครั้งนี้มันก็จะมาเปลี่ยนเป็นรูปแบบของรูปภาพนั่นเอง สนุกแน่นอนนะกับแบบนี้เอาแหละเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันนะคะรู้สึกว่าต้องสนุกแน่นอนไปเล่นกันเลยกับ Picture Block นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะพี่นิวก็เข้ามาในแมปแล้วรู้สึกว่า มันก็เข้าสู่เกมแล้วนะคะในตานี้เป็นการเหยียบรูปภาพสัตว์นะคะเฮ้ยเดี๋ยวตัวไหนเอาตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยหมาจิ้งจอกนะคะโอ้โหล่วงกันไปเยอะเหมือนกันนะเหลือ4คนนะอ่ะมาตั้งสติแป๊บหนึ่งต่อไปรูปภาพอะไรรูปภาพนกนกอยู่ไหนเดี๋ยวตายแน่ตายยังไม่ตายยังอยู่โหเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันนะคะเกือบไม่ทันนะเมื่อกี้มันลายตามากเลยปู นี่ไง นี่ปูนะคะปูเสฉวนนะปูเสฉวน <laughs> โอ้โหให้ตายเด้อมันดูลายตาไงก็ไม่รู้นะคะอะไรอ่ะนี่กวางกวางกวางนะคะกวาง มีด้วยกัน4ภาพนะคะเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ต่อไปนะคะเป็นเพนกวินเพนกวินโอ้โหติดกันเลย2ภาพติดกันเลยนะคะนี่เพนกวินนะคะ ต่อไปโอ้โหสนุกดีนะสนุกดีต่อไปเป็น นกนี่ไงเอ้ยโอ้โหยังทันเกือบไม่ทันนะคะโอ้ตอนนี้ก็ยังอยู่กัน4คน เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะต่อไปเป็นฮิปโปนะคะฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัสแล้วก็ล่วงเลยนะคะตอนนี้เหลือในสนามแข่งขัน2คนด้วยกันนะคะเก่งมากทีเดียวนะคะระหว่างที่เรารอให้เพื่อนเราแข่งกันเพื่อหาผู้ชนะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีของรางวัลอะไรบ้างนะคะโอ้โหมีปีกด้วยนะคะเนี่ยต้องใช้ Robux ซื้อนะคะ199 Robux สัตว์เลี้ยงนี่คือยังไงก็ต้องใช้ Robux ซื้อเช่นกันนะคะอุ้ยมียูนิคอร์นน่ารักมุงมิงด้วยนะคะแล้วก็มีเทรียวนะคะตรงนี้มีเทรียวนะคะยังไงเดี๋ยวบอกเราต้องซื้อ ทุกอย่างนี่คือต้องซื้อหมดเลยเหรอต้องใช้ Robux ซื้อหมดเลยนะคะโอ้โหไม่มีแบบว่าแต้มในเกมแลกซื้อเลยเหรอเขาบอกว่าไม่มีผู้ชนะนะคะแสดงว่าร่วงไปพร้อมกันเหรอโหอ่ะด่านต่อไปรู้สึกว่าจะเป็นภาพผลไม้นะคะหลังจากที่เมื่อกี้เป็นสัตว์เลี้ยงในครั้งนี้เป็นภาพผลไม้อะไรอะกีวีกีวีนี่คือกีวีนะคะโอ้โหตื่นเต้นชะมัดเลยโอ้โหมีคนร่วงไปด้วย2คนนะคะมะนาวไม่นาวเลมอนป่ะเลมอนนะคะก็คือมะนาวนั่นแหละทุกคนตอนนี้ร่วงไปอีก2คนนะคะเหลือ3คน ต่อไปเป็นภาพของ กล้วยนะคะ อยู่ไหนเดี๋ยวไม่ใช่กล้วยเดี๋ยวโอ้โห ล่วงอีกแล้วนะคะทุกคนและคนนี้ก็กลายเป็นผู้ชนะไปเลยนะคะคนที่ชนะเนี่ยจะได้ไปเต้นอยู่ในฟลอร์นะคะสุดยอดนี่แล้วก็กลายเป็นตัวใหญ่ด้วยนะแล้วก็ไปเต้นแบบว่าอย่างผู้ชนะนั่นเองอ่ะตาต่อไปเป็นตาของพวกผักผลไม้นะคะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศนี่ค่ะมะเขือเทศโอเค เฮ้ยมันลายตาก็ไม่รู้นะคะรู้สึกว่าแอบยากกว่า Color Block นิดนึงนะ ต่อไปเป็นภาพของมันฝรั่งนะคะนี่มันฝรั่งอันนี้คือมันฝรั่งนะคะต่อไปนะคะต่อไป เดี๋ยวนะเราต้องดูสีเป็นหลักปะสีม่วงเห็ดเห็ดเห็ดนี่ไงอันนี้อาศัยแบบว่าดูสีเป็นหลักนะคะรู้เทคนิคแล้วนะทุกคนเราต้องดูพื้นสีเป็นหลักนะคะถ้าดูภาพมันจะลายตานะทุกคนต่อไปเป็นถั่วนะคะถั่ว โหเกือบไม่ทันโอ้โหร่วงไปสองนะคะตอนนี้เหลือ5คน ต่อไปเป็นภาพของหัวหอมนะคะหัวหอมหัวหอมไม่ทันทันไหมทันโอ้โหเกือบไม่ทันอุ้ยเหลือ2คน เอาแล้วทุกคนในตานี้พี่นิวจะชนะหรือไม่ ต่อไปเป็นภาพของ อะไรเนี่ยผักกาดเหรออุ้ยเพื่อนเราก็มาทันด้วยนะคะ <laughs> นึกว่าจะไม่ทัน ต่อไปนะคะเหลือ2คนเท่านั้นเฮ้ยผักกาดอีกแล้วผักกาดอยู่ไหนนี่ไง เฮ้ยล่วงครูมาเกือบชนะแล้วเชียวกลายเป็นว่าเพื่อนเราคนนั้นชนะไปเลยนะคะเกือบจะชนะแล้วนะทุกคนต่อไปเป็นภาพของสัตว์เลี้ยงอีกแล้วนะคะอย่าบอกนะว่ามีแค่ภาพผักผลไม้แล้วก็สัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้เหรอต่อไปสัตว์เลี้ยงนะคะมาดูกันอาศัยดูพื้นสีเป็นหลักนะเพนกวินเพนกวินนี่ไงเพนกวิน อุ้ยทันไหมทันนะคะอุ้ยล่วงเป็นเบื่อนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ6คนได้ ต่อไปเป็นภาพของช้างนะช้างนี่ไงช้างเย้ ทันนะทุกคนทัน แล้วเพื่อนเราก็ทันเหมือนกันนะคะต่อไปเป็นภาพของเพนกวินนะคะเพนกวินก็นี่เลยเย้เพนกวินนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีการปาหิมะใส่เพื่อนด้วยเหรอ เนี่ยโอ้ย มีการปาหิมะใส่กันด้วยนะคะ หมีหมีนี่ไงหมีเนี่ยหมีโอเค โอ้โหภาพหมีเยอะมากเลยนะคะต่อไปเป็นภาพของอะไรอะไรน่ะเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่นี่เอ้ยโอ้ทันไหมโอ้ย สุนัขจิ้งจอกนะคะหรือหมาหมามั้ง <laughs> หมามีหลายแบบนะคะต่อไปนะคะอุ้ยนี่ไงเพียบเลยเพียบเลยนะเจ้าหมาตัวนี้นะคะนี่พื้นสีม่วงนะคะตอนนี้เหลือ3คนนะคะตอนนี้ต่อไปเป็นภาพของสิงโตนี่เลยโอ้สิงโตเพียบเลยนะอุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพื่อนเราคนนั้นยืนกับอากาศได้ไงอ่ะทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้คือเขาไม่ได้เหยียบภาพนะแต่เขารอดวัวนะคะวัวเอ้า แพ้อีกแล้วนะอะไรกันเนี่ยโอ้ยให้ตายเลยทุกคนเซ็งเลยนี่ค่ะสามารถปาหิมะใส่เพื่อนได้ด้วยนะคะเอาหิมะปาใส่หัวเพื่อนแบบนี้รู้สึกว่าจะมีแค่3อย่างนะผักผลไม้แล้วก็สัตว์นะคะ ต่อไปอะไรนะผักกาดเหรอนี่ไงนี่ไงอุ้ยนี่อันนี้คือผักกาดนะแน่นอนผักกาดนะคะพื้นสีขาว ต่อไปนะคะเป็นอะไร พริกเหรอ เป็นพริกนะคะ นี่คือพริกพื้นสีเขียวเลยนะคะเขียวมะนาวเลยต่อไปนะคะต่อไปเป็นภาพของหัวหอมอ้าวนี่ไงทุกคนหัวหอมเนี่ย <laughs> หัวหอมหัวหอมมีหลายภาพเหมือนกันนะ ตอนนี้เหลือ4คนนะคะ เหลือ4คนเท่านั้นจะชนะไหมเนี่ยรอบนี้ ต่อไปเป็นอะไรนะกะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำเอ้า <laughs> หากะหล่ำไม่เจอไม่มีผู้ชนะอีกแล้วนะในรอบนี้ร่วงมาพร้อมกัน 3-4 คนเลยนะคะอ่ะต่อไปนะเป็นตาของผลไม้นะคะกลับมาที่ผลไม้อีกแล้วนะทุกคนมาดูกันว่าจะชนะกันสักรอบไหมอ่ะ ภาพแรกนะคะเป็นส้มนะคะส้มส้มนี่ไงส้มโอเค ส้มนะคะโอ้โหล่วงกันไปพึบภาพ โอเคต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นภาพของอะไร แตงโมนะคะโอ้โหแตงโมมีอยู่เพียบแตงโมมีอยู่เพียบนะคะแตงโมเอามี3ภาพเอง <laughs> อ่ะต่อไปนะ เป็นภาพของ เดี๋ยวนะ อะไรอะสาลี่เหรอ อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรทุกคนสาลี่ป่ะ ไม่แน่ใจนะอันไหนที่พี่นิวเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะต่อไปนะคะเป็นภาพของมะนาวมะนาวนี่เรมอนนะเรมอนเนี่ย เรมอนนะคะอุ๊ยเหลือ3คนแล้ว ต่อไปนะเป็นภาพของ องุ่น องุ่นนะคะนี่รีบโดดไป องุ่นมีด้วยกัน4ภาพนะคะต่อไปเป็นภาพของเชอรี่ เชอรี่อยู่ตรงนี้นะคะโอ้โหรู้สึกว่าแต่ละคนนี่เก่งกันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยไม่มีใครยอมใครเลยนะคะภาพต่อไปนะคะเป็นภาพของเดี๋ยวอันนี้แหละเราชอบแพ้ แต่ก็ยังทันอุ้ย อุ้ย ชนะโอ้โห the winner ชื่อเรานะคะแล้วก็มีพี่นิวไปเต้นอยู่กลาง floor dance นะคะนี่เท่ บอกเลยนะว่าเท่มากเลยนะคะในที่สุดเราก็สามารถเอาชนะเพื่อนๆได้แล้วนะแล้วทำไมเต้นหันหน้าไปทางนู้นน่ะอ้าวมาแล้วนะโอ้โหกำลังจะดูตัวเองเต้นเลย ต่อไปเป็นภาพของผักนะคะนี่ผักไหนผักนี่ เกิดไม่ทันนะทุกคนโอ้โห ล่วงเป็นเบือเลยนะเมื่อกี้เหลือ2คนนะคะให้ตายเถอะแครอทแครอทแครอทนะคะแครอท ยังไงยังไงอุ้ยชนะอีกแล้ว <laughs> พี่นิวชนะอีกแล้วนะคะรู้สึกว่าแมปนี้ก็เล่นไปเล่นมาก็เพลินแล้วก็สนุกดีนะอ่ะมาเล่นกันอีกนะคะ สิงโตนะสิงโตสิงโตอยู่นู่นเลยทันไหม ทันนะคะทุกคน มาเหยียบภาพสิงโตนะคะตอนนี้เหลือก็หลายคนอยู่ ต่อไปนะคะเป็นภาพของสิงโตอีกแล้วสิงโตก็นี่เลยนะทุกคนต่างคนต่างมายืนตรงภาพนี้กันหมดฮะเหลือ4คนนะเหลือ4คนต่อไปนะต่อไป นกนะคะนี่เลยใกล้ๆเราเลยนะคะไม่ต้องไปหาไหนไกลเลยนะคะนกอุ๊ยอ้าวเหลือ3คนแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือ3คนแล้วต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นภาพของหมี นี่ข้างๆเราเลยสีเหลืองพื้นสีเหลืองนะหมีภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพของนกนะคะนกนี่ไงนก นั่นแหละหุ้ย ชนะอีกแล้ว <laughs> พอชนะแล้วชนะรัวๆเลยนะคะสุดยอดนะทุกคนแล้วพี่นิวก็ได้ไปเต้นอีกแล้วนะคะนี่โอ้โหรู้สึกว่าชอบชัยชนะของเรามากนะเพราะว่าเราได้ไปเต้นไง <laughs> ก็ละค่ะทุกคนวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนนะเข้ามาเล่นในแมปPicture Block นะคะก็อารมณ์คล้ายๆกับ Color Block ที่แบบว่าเหยียบสีผิดแล้วตายนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นการเหยียบรูปภาพผิดแล้วตายนั่นเองนะทุกคนก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สนุกมากทีเดียวนะถึงแม้ว่าจะมีแค่ผักผลไม้แล้วก็สัตว์แค่นั้นนะคะแต่มันก็สนุกดีนะทุกคนในอนาคตอาจจะมีการอัปเดตแบบว่ามีหลายภาพก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้มีแค่ผักผลไม้แล้วก็สัตว์เท่านั้น <laughs> ก็ละค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะแบบนี้สนุกจริงๆเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะคลิกเข้าไปเล่นกันได้เลยรับรองว่าสนุกแน่นอนวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บภาพต่อไปภาพต่อไปอุ้ยเหลือ2คนอุ้ยเอายืนอยู่ที่เดิมเลย <laughs> ไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ ยังรอดยังรอดยังรอดเอาเพื่อนปาหิมะใส่เราเด้อต่อไปเป็นภาพของ องุ่นใกล้ๆกันเลยนะคะองุ่นนะคะปาหิมะใส่เพื่อนเลยนี่แน่นี่แน่เอาต่างคนต่างปาใส่กันนะคะต่อไปเป็นภาพของแอปเปิลแอปเปิลนะแอปเปิล โอ้โหรู้สึกว่าเพื่อนเราคนนั้นนะคะเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ยต่อไปนะคะเป็นภาพของอะไรเนี่ยไอ้ลูกนี้มันคืออะไรทุกคนใครรู้บ้างพี่นิวดูไม่ออกอุ้ย ชนะอีกแล้วนะคะ <laughs> ชนะรัวๆเลย 3-4 รอบติดเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ภูมิใจมากเลยนะที่เห็นตัวเองไปเต้นอยู่กลางฟลอร์นะคะแม่รู้สึกภูมิใจตัวเองจริง